สวัสดีครับมาพบกันนะครับผมกับหมอดูในตำนานนะครับหรือว่า The Guardian Angel นะครับผมลัคนาเมษครับ 14 มกราคมปี 2568 จนถึงประมาณ 13 กุมภาพันธ์นะครับตอนที่ 4 ของลูกแก้วมังกรนะครับนิทานเกี่ยวกับเทพธิดามังกรนะในข้ามเวลา TheSeries ของเรานะครับก่อนอื่นก็พอดีไปฝากเรื่องไว้ในมังกรและมังกรไม่มีคนดูเลยเหมือนเดิมครับ <laughs> ลัคนาอะไรไม่รู้ไม่มีคนดูนะครับไม่เป็นไรก็คือไปฝากเรื่องไว้ในนั้นนะครับก็ใครสนใจก็ติดตามเข้าไปดูในนั้นได้นะครับอาจจะบอกกล่าวในตรงนี้อีกทีหนึ่งว่าที่ผ่านมานะครับผมวันที่ 16 ถึง 18 ใช่ไหมครับที่เราได้ไปที่เชียงรายนะครับเราก็มีการทำพิธีบวงสรวงสมเด็จพระนเรศวรนะครับแล้วก็มีการจัดพิธีนู่นนี่นั่นแล้วก็มีการทำพิธีสืบชะตานะครับสำหรับท่านที่ได้ร่วมบุญเข้ามาผมก็มีรายชื่อตามที่ list เอาไว้นะครับผมที่ list เอาไว้ในรายชื่อตรงนั้นทั้งหมดนะครับตอนแรกนึกว่า แค่50ท่านปรากฏว่าร่วมร้อยเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่ยังเหนียวแน่นเสมอมานะครับก็ ให้ดูกันนิดหนึ่งละกันนะครับผมก็ปีที่แล้วอุ้ย สะเทือนไหมเนี่ยอ่ะรายชื่อนะครับ ปั๊บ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  นะครับ ข้างหลังก็มีวันเดือนปีเกิดนะปั๊บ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 อ่ะเห็นยัง ให้ดูไม่ได้เดี๋ยวเป็น PDPA นะครับข้างหลังก็มีวันเดือนปีเกิดของทุกท่านอยู่นะครับ ปุ๊บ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 นะเห็นยาวๆแล้วจบละพอละนะครับเดี๋ยวประมาณนี้นะครับผมก็ได้เอารายชื่อของท่านนะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับไปฝากไว้ในเสาดวงนะครับเสาดวงชะตาที่เห็นเป็นเสาสีทองข้างๆพระองค์ท่านนะครับตรงนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมบุญกันมานะครับแล้วก็พระที่หลายๆท่านได้ไปแจกไปเรียบร้อยแล้วครับส่งไปรษณีย์ไปที่บ้านแล้วนะครับทั้ง4ท่าน5ท่าน6ท่านนะครับมี4ท่าน2 3ท่านเอาไว้ให้เองนะครับ โอเคเนาะพอดีกลับมาปุ๊บเนี่ย อาจารย์แม่บอกว่านิมิตท่านมาบอกว่า มีต้องทำอีกหนึ่งเสานะครับวางไว้ข้างๆนี่นะครับผมก็จะเป็นเสาหลักดวงอีกหนึ่งเสานะครับแต่คงแบบเป็นปีหน้าท่านบอกว่าสีกลายเป็นสีแบบเปลือกมังคุดแบบนี้ครับแบบพระมาลาตรงเนี้ยนะครับเป็นสีเปลือกมังคุดม่วงๆโอ้พอนึกภาพแล้วโอ้ยงดงามนะครับแล้วก็บนยอดเสาต้องมี สมเด็จ อะไรนะเดี๋ยวนะ เพราะวัน ไม่รู้สมเด็จพระ อาจารย์โตแล้วไม่รู้ให้อยู่บนหัวเสาด้วย เนี่ยอาจารย์นิมิตมานะครับผมก็คงไม่ใช่ปีนี้นะครับคงจะทำเป็นปีหน้านะครับอันนี้บอกบุญไว้ล่วงหน้าเลยเพราะว่าทางนี้ก็จะไปทุก มกรานะครับก็คือเหมือนวันชนะศึกของท่านเราก็เข้าไปพิธีบวงสรวงลูกหลานท่านนะครับผมแล้วก็มีการนำปัจจัยที่ได้รับมาด้วยเนี่ยก็ร่วมกันทำบุญให้กับทางวัดนะครับปีนู้นเราก็ไปวัดที่ป่าสังงามนะครับพอมา2ปีหลังเนี่ยเรากลับมาที่วัดต้นกำเนิดของเราก็คือวัดพระธาตุจอมหมอกแก้วนะครับก็ตรงนี้ก็ใครแบบว่าเนี่ยถ้าน้ำท่วมกรุงเทพเนาะ ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ยก็บอกว่าขึ้นไปพักได้เลยนะเพราะอาจารย์เนี่ยโอ้โห ใจดีมากพระอาจารย์เป็นนักพัฒนานะครับพอไปเนี่ยประทับใจคุยกับท่านอะไรเงี้ยเนาะ แบบว่าท่านบอกเนี่ยเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับก็รู้สึกก็รู้สึกดีนะอะไรประมาณนี้นะครับผมปีหน้าเราก็ไปเจอกันอีกนะครับแล้วก็ อาจจะบอกบุญไว้ล่วงหน้าว่าปีหน้าคงมีเรื่องของเสาหลักดวงอีกหนึ่งเสานะครับทำขึ้นมาแล้วก็เอาบรรจุวันเดือนปีเกิดของท่านใส่เข้าไปเพื่อให้ท่านรักษาดวงชะตาของเราไว้จะทำอะไรจะได้เจริญเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับผมเนาะเรามองในแง่ดีเรามองในแง่ดีเนาะเราอาจจะแบบว่าฟังนู่นฟังนี่มาฟังจนแบบว่าเราไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงทำบุญไปเพื่ออะไรนะครับทำบุญไปเพื่ออะไรทำไปเพื่อใครทำแล้วดีไม่ดีอย่างไรผมคิดว่าเนาะตรงเนี้ยเราตื่นรู้กันเยอะละ อย่าตื่นนู่นตื่นนี่กันอย่างเดียวเลยเราต้องเข้าใจว่า บางที สิ่งที่คนบางคนพูดเนี่ยมันอาจจะทำละเขาเรียกอะไรนะไปขัดขวางนู่นนี่นั่นเนาะความเข้าใจเดิมๆบางทีเนี่ยเราคิดว่าเราเข้าใจแล้วเราสบายใจนะเราทำตามนั้นดีกว่านะครับเราเข้าใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องรางของขลังอะไรก็ตามพิธีใดๆก็ตาม ทำไมปัจจุบันยังต้องมี เนาะ ไม่ใช่ว่าคนทำเขาโง่ๆนะครับ เนาะผมก็พูดตรงนี้เลยว่าไม่ใช่คนที่เขาทำตามเขาโง่นะ เพราะคนโง่เขาคงไม่มาเสียเงินเป็น เท่าไหร่เท่าไหร่ทำหรอกนะครับเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อขึ้นอยู่กับความสบายใจบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเราเอาดวงชะตาเราไปฝากไว้ มันต้องดีอ่ะ ถูกไหมมันจะดีแค่ไหน มันจะดีมากหรือเปล่า ไม่มีใครตอบได้หรอกบางทีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำของเรานะครับเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเราไปทำเราได้ทำบุญเราสบายใจเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผมอ่ะไปต่อกันครับผมลัคนาเมษนะครับลัคนาที่4ของเราก็ยังเป็น ทหารอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าเมืองนี้เหมือนเป็นเมืองลับแลเนาะมีแต่ทหารสาวสาวสวยไปหมดเลยอันนี้ทหารอะไรนะ จันยาพลทหารจันยา นะลัคนาเมษพลทหารจันยาครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะผมว่าลัคนาเมษเนี่ยก็จะมีทีเด็ดไปจับมังกรไปเอาสมบัติมาตามเนื้อเรื่องของเราแล้วจะตุยไหมเนาะเพราะ ลัคนากลุ่มนี้ตุยไปแล้วเนาะหนึ่งลัคนาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูลัคนาต่อไปว่าจะตุยไหมนะครับ ใช้คำว่าตายก็ไม่ได้เนาะเดี๋ยวนี้ ใช้คำว่าครับก็ไม่ได้เนาะครับค่ะเนาะต้องใช้งับเนาะ <laughs> มันก็เป็นปัจเจกอ่ะโอเคลัคนาต่อไปของเขาคือลัคนาเมษนะครับผมเราเห็นว่าลัคนาเมษเนี่ยเดี๋ยวเราเอาดวงขึ้นมาเลยปึ้ง ดวงเมืองหรือดวงเมฆทำไมตอนนี้มันวุ่นวายจัง เอ๊ะ วุ่นวายเรื่องอะไรดี หมอกควันเหรอ หมอกควันลัคนาเมษดูยังไงเนี่ย ถ้าดวงเมษเป็นดวงเมือง ตอนนี้เราอยู่แถวๆนี้แล้วใช่ป่ะ เราก็ตอบไม่ได้หรอก <laughs> ตอบได้ปะตอบไม่ได้หรอกอาจจะตอบเป็น3678เนาะเข้ามารวดเร็ว3679เข้ามารวดเร็วเพราะว่าเมฆก็คือ สมมติว่าลมใช่ไหมลมสีดำก็คือราหูราหูก็อยู่นี่มันทั้งปีแล้วเพราะฉะนั้น PM 2.5 ก็อยู่ทั้งปีแหละเนาะอยู่ทั้งปีอยู่มานานแล้วเพราะราหูสมมติเป็นลมอังคารก็เป็นลมก็คงไม่เกี่ยวกันอ่ะ เนาะ1กับ4มาตรงนี้อากาศก็เฉยๆนะครับเพราะนั้นอ่ะ ดูจริงๆดูได้แหละแต่ขี้เกียจดูนะครับประมาณนั้นเนาะเพราะมันต้องไปใช้หลักนู่นนี่นั่นเราไปดูลัคนาเมษกันดีกว่าครับผมว่าในช่วงเวลานี้ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ในเรือนของกัมมะนะครับเขาย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของกัมมะเนี่ยยาวเลยไหม ยาวแค่1เดือนนะครับก็ตั้งแต่วันที่14มกราคมจนถึงประมาณ13กุมภานะครับวันนี้เราก็ไปวันที่26แล้วเนาะ ครึ่งเดือนแล้วไม่เป็นไรเพราะว่าเดือนนี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจอ่ะสนใจอยู่ตรงนี้สนใจอยู่ตรงนี้เฟสนี้เฟสเดียวเท่านั้นเฟสนี้ใหญ่ๆนะครับเฟสอื่นคือการเคลื่อนที่ของดาวเล็กๆทั้งนั้นแต่เฟสที่สำคัญอาทิตย์ก็สำคัญเนาะเฟสที่1เพราะว่าอาทิตย์ย้ายเข้าอยู่ในเรือนกัมมะการงานทำนู่นทำนี่มีความรับผิดชอบมีเรื่องของเกียรติมีเรื่องของศักดิ์ศรีที่จะต้องรักษาเอาไว้นะครับ1อยู่ตรงนี้เป็นกัมมะตรงข้ามของเขาคืออะไรเขาคืออังคารอังคารคืองานอดิเรกหรือการเดินทางไปการเดินทางมาตัวเองมีงานทำแต่ก็มีอะไรที่จะต้องเดินทางที่จะต้องนู่นต้องนี่ดูมีความสับสนไหมเอ่ยคนลัคนาเมษดูแบบว่าเฮ้ยงานราชฉันจะต้องทำงานหลวงฉันก็ต้องรับใช่ป่ะเพราะฉะนั้นอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในกัมมะเนี่ยงานเต็มๆเพราะอาทิตย์ก็คือการงานกัมมะก็คือการงานเพราะฉะนั้นคนลัคนาเมษครับคุณก็ทำงานเยอะๆทำงานเต็มๆแต่ตอนนี้มันเข้าสู่ในช่วงที่2ละนะครับวันที่26ก็คือตรงนี้ นะครับดาวอังคารย้ายแล้วนะครับดาวอังคารย้ายตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมย้ายตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันที่20เท่าไหร่เอ่ย25ใช่ไหม25วันเสาร์เมื่อวานนะครับผมดาวอังคารย้ายละตามรูปเนี้ยนะครับวันนี้ทำงานเยอะช่วงนี้นะออกแต่เช้าทุกวันเลยไม่ค่อยได้มีเวลาอัปเดตนะครับดาวอังคารย้ายนะครับตั้งแต่ตี 1.59 นะครับย้ายขึ้นไปอยู่ในเรือนของราศีเมถุนเป็นเรือนสหัชชะของคนลัคนาเมษนะครับผมแสดงว่าที่ก่อนหน้านี้จนถึงเมื่อวานเนี้ยมีงานให้ทำมีเรื่องให้ไป มีกิจกรรมนู่นนี่นั่นต่างๆนาอยู่บ้านไม่ได้เพราะเป็น1-3คู่ศัตรูกันแบบนี้นะครับแต่ตอนเนี้ยอังคารไปที่สหัชชะละอังคารไปที่สหัชชะแปลว่าอะไรแปลว่าฉันก็มีเรื่องที่จะต้องเดินทางไปกับคนรอบข้างแต่ฉันสามารถที่จะกำหนดน่าจะกำหนดเวลาได้เนาะเพราะอาทิตย์ก็เป็นกัมมะไปไม่มีใครมาโยกหามันใช่ไหมครับมันก็เลยไม่สับสนละมันก็เหมือนกับเราจัดตารางเวลาได้ดีขึ้นสำหรับคนลัคนาเมษประมาณนี้นะครับอังคารย้ายเข้าอยู่ในเรือนของ ราศีเมถุนแต่เอ๊ะ งงใช่ไหมว่าปกติมันต้องเดินหน้าใช่ป่ะ เพราะว่าอังคารน่ะมันมนมาตั้งแต่ตุลาไงมันอยู่ตรงนี้มาตั้งนานนานมากเลยวันๆแบบวิ่งออกวิ่งออกวิ่งออกอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตลอดเวลาตอนเนี้ยมันควรจะย้ายขึ้นมาตรงนี้ปรากฏมันพักครับมันกลับมาพักที่ ลัคนาเมถุนเป็นสหัชชะเป็นคนรอบข้างฉันก็อ่ะโอเคฉันอาจจะแบบว่าอย่างที่บอกอ่ะฉันจัดเวลาได้ละฉันรู้ว่าฉันจะต้องไปไหนกับใครอะไรยังไงประมาณนี้นะครับอังคารก็คือความกล้าความขยันเพราะฉะนั้นย้ายไปพักอยู่ในเรือนของราศีเมถุนนะครับก็ตั้งแต่25มกราจนถึงประมาณ1เมษาเลยอ่ะตีไปซะว่าเดือนหนึ่งอ่ะย้ายกลับมานะครับก็ถือว่าเรากล้าเราขยันกับคนรอบข้างไปแต่มีความพักเกิดขึ้นมันก็อาจจะแบบว่าเป็นช่วงๆเป็นเวลาบางทีฉันก็คิดได้ว่าไอ้คนคนนี้เขาไม่ควรจะขยันหรือเปล่าอะไรแบบประมาณนี้นะแต่พอดูลูกดาวปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่า3 6 7คือก๊กโจรใช่ป่ะแล้ววิ่งก็ไปเจอเกตแบบเนี้ย สามเหลี่ยมทองคำแบบเนี้ยมันแปลว่าอะไรแปลว่า จะหยุดก็หยุดไม่ได้ ถึงแม้ว่าอังคารจะพักนะ มันจะไม่ได้พักเชื่อ เพราะว่ามันเป็นก๊กโจร3 6 7คือแบบว่าต้องทำอะไรให้รวดเร็วเพื่อให้ได้อะไรเพื่อให้ได้ลาภะไงลาภะศาสชะถือว่าแต่มันมีปัตตนิคือคอยเร่งด้วยเนี่ยสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบว่าคนลัคนาเมษเองเนี่ยอาจจะแบบว่าเฮ้ยจะหยุดก็ไม่ได้นะยังต้องวิ่งต่อแต่วิ่งด้วยความที่แบบไม่สับสนเพราะ1กับ3ไม่เจอกันถูกปะวิ่งเพื่ออะไรวิ่งเพื่อ1กับ4เจอกันเป็นกรรมะการทำสัญญาข้อตกลงต่างๆนานานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าดาวในรูปของคนลัคนาเมษเนี่ยดูดีดูดีดูมีความขยันดูมีความ กระตือรือร้น active ต่อเนื่องนะตั้งแต่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาเป็นกรรมะการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบพอผ่านมาช่วงที่2เนี่ยเราก็จะเห็นว่าดาวพุธมันย้ายใช่ไหมครับก็ย้ายขึ้นมาอยู่กับกรรมะเป็น1 4การทำสัญญาข้อตกลงนะเห็นไหมเนี่ยมันก็เลยแบบว่ามาช่วยเหลือกันทำให้เราเองรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องทำงานนะฉันยังต้องขยันฉันต้องหาการทำสัญญาข้อตกลงถ้ามองว่าดาวพุธคืออะไรดาวพุธคือการเจรจาการค้าขายการสื่อสารถูกไหมครับเพราะนั้นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายคุณก็ตั้งหน้าตั้งตาค้าขายไป ใช้เสียงไป พูดเจรจาไปถูกไหมส่วนคนที่ทำงานราชการคุณก็อาทิตย์ไปเป็นงานประจำมีหน้าที่มีงานใหม่ให้เรารับผิดชอบไปพอ1 4ปุ๊บคนที่ทำทั้งสองอย่างเลย มันก็จะกลายเป็นการทำสัญญาข้อตกลงหรือทำได้ทั้งสองอย่างนั่นเองนะครับนี่คือประมาณช่วงนี้นะครับช่วงนี้ในเฟสตรงเนี้ย นะครับไล่มาจนถึงตรงนี้ละเพราะนั้นเราอยู่ตรงนี้ละถือว่าดาวอาทิตย์ย้ายดีการงานเข้ากรรมะดาวพุธย้ายเข้าดีคือย้ายเข้ากรรมะการทำงานดาวอังคารย้ายขึ้นมาดีคือความกล้าความขยัน1 4 3ดีหมดเลยนะครับผมนี้เดี๋ยวเราไปอธิบาย ดาวใหญ่กันก่อน เพราะว่าเราอธิบายมาถึงช่วงนี้ละเดี๋ยวที่เหลือง่ายๆละนี่ดาวใหญ่ทำหน้าที่อะไรบ้างคนลัคนาเมษเองดาวที่น่า ดูที่สุดคือดาวนี้ดาว8วินาศนะครับ ดาวของคนลัคนาเมษมีเสียอยู่หนึ่งดวงคือดาว8ก็คือดาว ราหูราหูวินาศราหูก็บอกว่าเรื่องของการเคลื่อนไหวเรื่องของการเคลื่อนที่เรื่องของสาย dark เรื่องของ อะไรอ่ะ มดลูกอวัยวะเพศหรือว่าสืบพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าพวกเนี้ยมันวินาศ มันก็แปลว่ามันเสียหายนะครับตีความตรงๆเลยถ้าเราตีความว่าราหูคืออวัยวะเพศอวัยวะสืบพันธุ์รังไข่มดลูก แล้วก็ต่อมลูกหมาก ต่อมลูกหมากเนาะ มันวินาศเพราะฉะนั้นต้องระวังโรคพวกนี้ไว้สำหรับคนลัคนาเมษนะครับต้องระวังไว้นะครับแล้วก็ถ้าราหูเกี่ยวกับเรื่องของสาย dark ล่ะสาย dark ทำให้วินาศแปลว่าอะไรแปลว่าอย่ามัวเมาลุ่มหลงจนเกินไปเพราะราหูคือความเมาเมาลุ่มหลงความมัวเมาความลุ่มหลงทำให้เราเกิดความวินาศถูกไหมครับมัวเมาลุ่มหลงเช่นอะไรบ้างลาบูบูอะไรบูบูไปไหนแล้ววะ <coughs> โทษดิ ลาบูบูไปไหนแล้ววะ เนาะลาบูบูไปมี คนตื่นมาแทนเนาะใช่ไหม เดี๋ยวคนตื่นเช้ามาปุ๊บเดี๋ยวคนตื่นเช้ากำลังจะไปใช่ไหมรู้สึกเนาะเงียบละคนตื่นเช้าไปก็จะมี ใครมาแทนอ่ะ มันจะมาเรื่อยๆวัฏจักรของมันจะมาเรื่อยๆทีนี้อยู่ที่เรามัวเมาและลุ่มหลงมันหรือเปล่าถ้าเรามัวเมาลุ่มหลงมันเราก็จะกลายเป็นเหตุให้เกิดความวินาศเกิดขึ้นได้นั้นเราอย่ามัวเมาอย่าลุ่มหลงแต่ในอีกทางหนึ่งของราหูนั้นคือ ความมีไหวพริบ ความมีไหวพริบมากเกินไปเกิดความวินาศความมีไหวพริบน้อยเกินไปเกิดความ ไม่เท่าเทียมไม่เท่าทันคนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังมิจฉาชีพคือราหูได้ไหมได้มิจฉาชีพคือราหูคนลัคนาเมษก็ต้องระวังมิจฉาชีพถ้าถามว่าตีความคนลัคนาเมษคือดวงเมืองดวงเมืองต้องระวังมิจฉาชีพไหมระวัง ใช่ป่ะเยอะชิบหายเยอะชิบหายเลยใช่ไหมขนาด ใครเนาะ นายกใช่ไหม นายกยังบอกอีฉันเองก็ยังเป็นเหยื่อของ มิจฉาชีพเลยค่ะยังอุตส่าห์แบบโทรมาว่าเป็นนักการเมืองให้ฉันบริจาคนู่นบริจาคนี่ เนาะ <laughs> เข้าใจครับเข้าใจเห็นใจเป็นห่วงนายกครับผมเนาะกลัวจะโดนมิจฉาชีพหลอกเนี่ยดวงเมืองเห็นไหมราหูเข้าวินาศเนาะมิจฉาชีพพาความวินาศมาให้เราได้เพราะฉะนั้นเราต้องระวังบัญชีของเรานะครับอย่ากดมัวซัวแต่กดไลค์กดแชร์ได้นะเพจนี้เพราะว่า พวกคุณไม่โดนหรอกเพราะพวกคุณไม่เคยกดเลย <laughs> มึงน้อยใจใช่ไหม <laughs> ลัคนาเมษเนาะราหูตอนนี้ราหูอยู่ไหนครับราหูอยู่ปุตตะแสดงว่าความวินาศกำลังจะมาหา <laughs> ความวินาศเฮ้ยราหูคือวินาศวินาศเข้าปุตตะตอนนี้แปลว่าเดือนนี้ความวินาศกำลังมาหาคนลัคนาเมษนะครับหรือตีความอีกด้านหนึ่งคือความวุ่นวายได้ไหมหรือตีความอีกด้านหนึ่งคือการเดินทางครับคนลัคนาเมษอาจจะมีเกณฑ์ในการเดินทางไกลไปเที่ยวได้นะครับเสาครับเสาอยู่ในเรือนของลาภะลาภผลแปลว่าคนลัคนาเมษต้องทำงานหนักๆเยอะๆมีปัญหาอะไรปรึกษาแม่แม่จะเป็นลาภผลให้เราใช่ไหมครับเบิกตังค์แม่นั่นแหละ นะครับเสาเป็นลาภะแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนอยู่ลาภะแล้วกำลังรู้สึกเข้ามาแล้วล่ะ เข้ามาที่เพราะมันเข้าเฟส2เพราะฉะนั้นตอนนี้เสาตอนนี้ณวางอยู่ในวินาศแล้วลาภะ วินาศแปลว่าลาภผลที่ได้จากแม่วินาศ แปลว่าอะไรแปลว่าเราเหนื่อยเหนื่อยฟรี เพราะว่า เสาคือความเหน็ดเหนื่อยใช่ป่ะอยู่ในลาภะใช่ป่ะลาภใหญ่แต่ลาภใหญ่ตอนนี้ อยู่ไหนครับอยู่ที่วินาศ อยู่ที่ณวางวินาศนะตีความว่าไงตีความว่าลาภเราวินาศไป โอเคป่ะหรือลาภเราได้จากการเดินทางไกลเพราะฉะนั้นการเดินทางก็คือดาวราหู ถูกป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเดินทางไกลเราก็จะมีโชคลาภนั่นเอง ตีความรวมกันแบบนี้เพราะฉะนั้นอย่าอยู่นิ่งกับที่ อย่าอยู่นิ่งกับที่เพราะอังคารก็บอกแล้วว่าวิ่งเข้ามาหาสัจจะมาเจอ3 6 7 แล้วก็9ลาภผลได้มาจากการเดินทางได้มาจากการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนั่นเองอย่าอยู่นิ่งนะครับบางคนแบบว่าโอ๊ยสภาวะการแบบนี้จะทำอะไรดีอยู่นิ่งเฉยๆดีกว่าไม่ได้ตายครับนะราหูมันก็ไม่ให้คุณนิ่งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้อง มีการ active มีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ทำอะไรก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับเข้าใจว่าสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้มันไม่ค่อยดีมากๆเลยนะครับก็เราก็ต้องดูแลตัวเองกันไปนะเพราะฉะนั้นเสาเป็นลาภะลาภผลตอนนี้เกิดความวินาศขึ้น เงินที่จะได้จากแม่แม่ไม่ให้นี่ไปขอคนนี้ <laughs> ไปขอพฤหัสพ่อแทนเพราะพ่ออยู่กระดุมพระนะครับแม่เป็นลาภะแต่ลาภะไปวินาศ พึ่งผู้หญิงไม่ได้ตอนนี้พึ่งผู้ชายแทนครับกระดุมพระนะครับพฤหัสอยู่ในเรือนกระดุมพระนวางอยู่สหัชชะนะครับสหัชชะหมดเลยดาวพฤหัสนะครับช่วงนี้เพราะนั้นกระดุมพระคือการเงินสิ่งที่ติดตัวมาความรู้เพราะนั้นเข้ามาเป็นสหัชชะก็คือเหมือนกับเราได้ใช้ความรู้ความสามารถในการที่จะเข้าไปคุยกับคนรอบข้างเราใช้ กระดุมพระคือการเงินที่ได้มาจากผู้ใหญ่เข้าไปเป็นสาชะกับคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นมันก็เลยตีความว่าตอนนี้พฤหัสดีอยู่ ในเรื่องของการเงินความช่วยเหลือต่างๆเราสามารถหาได้จากคนรอบข้างหรือถ้าเรามีกำลังที่จะช่วยเหลือคนรอบข้างได้กระดุมพระก็จะไปสหชะนั่นเองนะครับเราตีความลึกหน่อยนะเพจนี้ฟังแล้วอาจจะค่อยๆทำความเข้าใจว่าผมไม่ได้ทำนายแบบพื้นๆนะครับอยากให้ทำนายแบบให้คุณรู้แก่นของการที่ว่าจะทำนายแบบนี้แบบนี้มี1 2 3 4มีช้อยให้เลือกว่าจะเลือกทำนายแบบไหนนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำนายเพื่อให้มันเกิดเรื่องเดียวกับคนทุกคนอย่างผมทำนายลัคนากุมเนี่ยมีแฟนเพจตอบเข้ามาว่า ผมบอกว่ากุมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ ตกงาน <laughs> มีแฟนเพจบอกตกงานค่ะโดนเลย์ออฟทันทีงงเหมือนกัน นั่นน่ะ เราก็ไม่ได้แบบว่าอะไรเนาะแต่ว่ามีหนึ่งคนที่ตอบแสดงว่า โอเคเป็นคนที่แบบโดนเข้าไปจังๆนะครับเพราะนั้นก็เอาใจช่วยเนาะสู้ๆเดี๋ยวอาทิตย์ก็ย้ายเข้าลัคนาคนกุมละนะรีบๆหางานเดี๋ยวก็ได้งานแน่นอนนะครับเอาใจช่วยนะครับอย่างเงี้ยเราไม่ได้ทำนายคนลัคนากุมทุกคนว่าจะตกงานแต่มันคือหนึ่งในคำทำนายนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันเราก็ สร้างเพจนี้สร้างช่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้คุณเข้าใจนะครับดาวมฤตยูอยู่ในเรือนของ กระดุมพระเหมือนกันเวลาจะได้มาเยอะได้มามากมายแต่ตอนนี้ทำไมดวงปิ๋วนี่ไงเพราะว่ามันเป็นมนุษย์อยู่เข้ากระดุมพระวินาศะการเงินหายไปสิ่งใหญ่ๆหายไปคิดวกวนก็หายไปอาจจะไม่ต้องคิดมากมายเยอะแยะมากมายนะครับแต่สิ่งที่แย่ๆเลยคือเฮ้ยเงินก้อนใหญ่ๆทำไมไม่เข้ามาสักทีวะอย่างเงี้ยเนาะเพราะกระดุมพระไปตกนวางวินาศนั่นเองนะครับพฤหัสไปตกนวางสัจจะเสาร์ไปตกนวางวินาศราหูไปตกนวางปุตตะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า เนาะเสาลาภะมันไม่ดีกับมนุษย์ยู2ดวง07ไปตกนู่นหมดเลย วินาศหมดเลยนะครับประมาณนี้ เนาะเอาต่อไปเรามาดูต่อนะครับอันนี้คือดาวใหญ่ที่ทำหน้าที่ทั้งช่วงนะครับดาวใหญ่มีความสำคัญนะครับเสร็จแล้วพอเดี๋ยวผ่านวันที่28ไปนั่นคือเฟสใหญ่ที่สุดเลย <laughs> นั่นคือสิ่งที่น่าหนักใจที่สุดเลยเพราะว่าดาวศุกร์4 เดือนเต็มๆมิติใหม่ของการเดินของดาวศุกร์คือดาวศุกร์มนแล้วมนมหาอุดแล้วดันเข้าวินาศซะ4 เดือนอิ่มอายครับ <laughs> นะ4 เดือนนี้ผัวก็ไม่ต้องมีอ่ะ ราหูคือความมัวเมาลุ่มหลงเป็นปุตตะแต่ศุกร์ย้ายเข้ามาความรักไม่ต้องไปหลงรักใครมากมายไม่งั้นเงินจะหมดนะครับ ไม่ต้อง <laughs> จะพูดไปต่อเลยดาวศุกร์เรื่องของการเงินและความรักเสียหายยาวๆไปเลยครับ4 เดือนเต็มนะครับเพราะว่ามันตกเรือนวินาศ ศุกร์มาจากไหนไปดูตามลัคนาศุกร์มาจากกระดุมพระศุกร์มาจากปัตตานีเนาะกระดุมพระการเงินปัตตานีผัวเมียการลงทุนเรียบร้อยเลยตกวินาศหมดแล้วดวงดาวศุกร์กุลในลัคนาอยู่ไหนครับ มันจะวิ่งไปวินาศต้องระวังเรื่องนั้นด้วยนะครับศุกร์คือเรื่องของช่องท้องด้านล่างนะครับพวกลำไส้ต่างๆนานาช่องท้องก็ต้องระวังโรคภัยพวกนี้ด้วยการเงินความรักหน้าตาไม่ต้องไปทำสวยทำหน้าที่ไหนปล่อยมันคลาคาซังอยู่อย่างนั้นไปก่อนนะครับเพราะว่าทำมาก็ต้องทำใหม่เพราะทำแล้วน่าจะเยินนาน4 เดือนนะครับอย่าเพิ่งไปผ่าตัดแปลงหน้าตอนนี้จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็อย่าเพิ่งไปผ่าเอาออกนะ6มันตกตรงเนี้ยมันเป็นวินาศการเงินความรัก เอ๊ะ ถ้าเราคุยเรื่องของการจดทะเบียนเนี่ยคุยนอกเรื่องเนาะการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมกัน โดยปกติดาวศุกร์มันคือความรักของ คนปกติสมมตินะเราวิเคราะห์นะศุกร์คือความรักของคนปกติใช่ปะ เขาจดวันไหนวะ ไอ้เขาจดแล้วนี่หว่าใช่ปะเขาจด24เขาจด23มันอยู่ช่วงนี้มันอยู่ช่วงนี้ ดูปฏิทินนิดนึง คือไม่ ได้ให้ไปจดนะดูปฏิทินมันที่23เนาะดาวศุกร์มันอยู่ ไม่น่าให้จดตอนนี้นะเนี่ย <laughs> ถ้าฉันเป็นคนที่จะออกกฎหมายถ้าฉัน ไม่ได้ว่ะถ้าฉันเป็นคนที่ออกกฎระเบียบเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานของ สมรสเท่าเทียมนะ ฉันจะไม่ให้จดวันนี้ <laughs> เพราะว่าอะไร จันย้าย 15.5 โอเคได้เพราะว่าจันเนี่ยยังไม่ถึง 5 โมงเย็นเพราะนั้นจันอยู่ปัตตานีได้ดูนะจันอยู่ปัตตานีใช่ป่ะวันที่23จดได้จดได้ละเพราะว่ามันยังไม่เข้า มรณะ มันก็ทำอย่างนี้ ทีเนี้ย6กับ7มันอยู่ด้วยกันเนาะ6กับ7อยู่ด้วยกันแล้วจดแล้วมันต้องยาวว่ะ ไม่นะอันนี้พูดเล่นๆนะเพราะว่าเราคงหนีไม่พ้นหรอกใช่ป่ะหนีไม่พ้นเรื่องของดาว6กับ7เพราะว่าถ้า6ไม่จดตอนนี้ใช่ป่ะ กฎหมายไม่ออกตอนนี้ ไปออกตรงนี้ปุ๊บโอ้โหไม่ได้ก็ถูกแล้วล่ะ ก็อาจจะถูกนะเขาอาจจะถูกนะคือช่วงเวลาของการกำหนดเนี่ยมันไม่ได้มีใครมากำหนดแล้วก็ดูปฏิทินหรอกถูกป่ะแต่เราก็มาใช้ปฏิทินดูว่าเฮ้ยถ้าฉันไปจดวันนี้6กับ7แม่งอยู่ตรงนี้ว่ะแต่ถ้าฉันไม่จดวันนี้ ชิบหายว่ะ6มันขึ้นมา6มันถ้าไม่จดภายใน28ใช่ป่ะ แล้วไม่จดภายใน28 6มันย้ายขึ้นมาตรงนี้4เดือนอะ วินาศอะวินาศมหาอุดอะ ให้มันอยู่กับ7อะพอละ ก็ถูกละถูกแล้วอันนี้คือพูดเล่นๆเนาะในหลักการเนาะเพราะว่าเขาคงไม่มาดูปฏิทินโหราศาสตร์ในการที่จะกำหนดเพราะกฎหมายมันอาจจะออกมาเป็นปีเป็นปีเป็นปีแบบเนี้ยใช่ไหมเพราะนั้น ถ้ามันเลื่อนจากวันที่23มาเป็นวันที่28นะ6มันเข้าตรงนี้นะ เข้าวินาศ4เดือนนะ ไอคนจดจะเป็นไงวะเพราะว่าเราดูฤกษ์ยามไง ถูกปะเวลาเราดูฤกษ์ยามในเรื่องของการแต่งงานคือเราดู3 6 7 8เราต้องดู4ตัวนี้3 6 7 8 6แม่งเสียแล้วหนึ่ง3โอเค ใช่ป่ะ7ได้อยู่8ก็เสีย6กับ8ก็เสีย เวลาแต่งงานเราก็จะไม่เอาตรงนี้ที่ตกวินาศคนลัคนาเมษก็จะไม่แต่งงานตอนนี้เพราะว่า6กับ8มันเสียคนลัคนาเมษ ก็ยาวอ่ะก็ต้องรอ8มาเจอรอ8เข้าก่อนแล้วโอ้ย มันก็ยากอีกนะมันก็ยากนะในเวลาที่แบบเราจะเอาฤกษ์ที่แบบว่าเอาให้มัน คนลัคนาเมษไม่ต้องแต่งแล้วกันจบ <laughs> อยู่โสดๆไปอ่ะเมนา อันนี้เป็นเรื่องของเมนาไม่ใช่เรื่องของใครเนาะเรื่องของเมนาเรื่องของเจ๊เอ๋เรื่องของเจ๊พิมพ์อ่ะ <laughs> นะครับเพราะนั้นเราจะบอกว่า ศุกร์ยาวๆเลยนะครับ6เดือนถือว่าเสียหายนะครับการเงินและความรักแล้วต่อไปขึ้นไปดูวันที่30มกรานะครับจนถึงประมาณ28มีนาดาวเกตย้าย เสียครับดาวเกตย้ายอยู่ในเรือนอะไรครับย้ายอยู่ในเรือนของอริอุปสรรคศัตรู6ย้ายเข้ามาก่อน8มาเจอกันแล้วเจอ9วิ่งเข้าไปชนเข้าไปอีกก็คืออุปสรรคศัตรูอุปสรรคแบบที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นได้นะมีศัตรูแต่ศัตรูอาจจะทำอะไรเราไม่ได้แต่ศัตรูการเงินอาจจะมีมาเยอะแยะมากมายมันต้องระวังนะครับเกตตกอยู่ในเรือน อริอุปสรรคจะเข้ามานะครับ2เดือนไปนะ30มีนา30มกราคมจนถึงวัน28มีนาแล้วก็เข้าไปสู่เฟสสุดท้ายดาวพุธครับดาวพุธจากเมื่อกี้อยู่ในเรือนของกัมมะนะย้ายขึ้นไปเป็นลาภะอ่ะลาผลนะครับถือว่าโอเคถือว่าดีนะครับย้ายเข้ามาเป็นลาภผลให้เราแล้วมาอยู่กับ7ด้วยก็คือการคุยเรื่องของผลประโยชน์ลาภผลเรานั่นเองเพราะฉะนั้นถือว่า การงานดีความรักและการเงินแย่อ่ะเนาะตีความแบบนี้ก็แล้วกันนะครับคนลัคนาเมษนะครับถือว่าในช่วงเวลานี้สรุปอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่าดาวอาทิตย์ย้ายเข้าอยู่ในเรื่องของกัมมะนั้นดีในเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบดาวพุธในช่วงที่2ย้ายเข้ามาช่วยการเจรจาการค้าขายการสื่อสารให้ดีขึ้นดาวอังคารย้ายเข้ามาในช่วง3เป็นศาสตร์ชะถือว่าขยันกล้าที่จะเดินทางไปนู่นไปนี่จากการ อันที่4นั้นถือว่าเสียนะครับ4เดือนเต็มๆสำหรับดาวศุกร์ที่ย้ายเข้าอยู่ในเรือนวินาศแล้วเกตย้ายตามขึ้นไปอยู่ในเรือนอริอีกเสียนะครับแล้วก็ค่อยมาดีขึ้นในส่วนของการเจรจาก็คุยเรื่องของผลประโยชน์ทั่วๆไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมว่า เมษจะไปแย่อีก2เดือนหน้า นะครับอีก2เดือนหน้าเมษจะไปแย่เพราะว่าอะไร กัมมะก็เข้าลาภะเดือนหน้าแล้วก็เข้าวินาศเดือนต่อไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอีก2เดือนหน้าคือช่วงเวลาของมีนาถึงเมษาดาวอาทิตย์จะย้ายตกตรงนี้คุณจะเจอ6 8 1เกตยังอยู่หรือเปล่าเกตยังอยู่หรือเปล่า28มีนายังอยู่ไม่กี่วัน น่าจะ เกตยังอยู่ เกตยังอยู่แค่ประมาณ28มีนาก็น่าจะประมาณ11วันยังมีอาทิตย์ตก มีเกตเสียอยู่11วันแล้วเดี๋ยวเกตย้ายขึ้น นะครับเพราะนั้นจะเห็น แล้วพุธก็ย้ายเร็วมากอาจจะย้ายมาตรงนี้แล้วก็ย้ายออกเลย นะครับ งั้นก็จะเจอตัวหลักใหญ่ๆคือ1689เดือน3ครับเดือน3เราเจอกันเนาะส่วนเดือนนี้ <laughs> ตุยไม่ตุย ลัคนาเมษ ตุย เรียบร้อยสวัสดีครับ